ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop สอง ดอท คอม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องจิ๋วแบบพกพานะคะ เป็นกล้องไฟแช็กรุ่น วี ยี่สิบห้า ค่ะ มี Wi-Fi สามารถเชื่อมต่อดูผ่านมือถือได้ ความชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี บันทึกต่อเนื่องนาน สอง ชั่วโมง บันทึกได้ทั้งภาพและเสียงค่ะ รุ่นนี้ถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยได้นะคะ ลักษณะรูปร่างของตัวกล้องนะคะ ก็จะเหมือนไฟแช็กเลยนะคะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ พกพาสะดวกถ้าเทียบกับมือก็จะประมาณนี้ค่ะ เหมาะกับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหากล้องแอบถ่ายใช้ในการจับผิดจับทุจริตหรือเก็บข้อมูลเก็บหลักฐานต่างๆ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เนียนมากๆค่ะ ในส่วนของหัวไฟแช็กนะคะ มันก็จะมีเส้นลวดตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดตรงนี้นะคะ เส้นลวดมันก็จะให้ความร้อนใช้จุดกระดาษได้จริงนะคะ ตัวนี้ ปุ่มการใช้งานนะคะ เราก็จะสั่งงานผ่านปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มปิดเปิดตัวกล้องค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเลนส์กล้อง เลนส์กล้องค่อนข้างเล็กนะคะ กลมกลืนไม่เป็นที่สังเกต ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ใช้ปิดเปิด แอล อี ดี ค่ะ ตรงหัวไฟแช็กนะคะ เราสามารถถอดออกได้นะคะ ถ้าเราถอดออกเราก็จะเจอกับหัว ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เสียบชาร์จแบตให้กับตัวกล้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องใส่ Memory Card ค่ะ ตัวกล้องรองรับ Memory Card ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ ถ้าเมมเต็มกล้องก็จะบันทึกวนทับไฟล์ให้อัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูนะคะ ที่เอาไว้ใช้เข็มจิ้มเพื่อรีเซ็ตกล้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการใส่ Memory Card ลงไปในตัวกล้องนะคะ วิธีการใส่เราก็จะเสียบลงไปนะคะ แล้วก็ใช้เล็บกดลงค่ะ ถ้าเราใส่เมมนะคะ กล้องก็จะบันทึกลงเมม ถอดเมมดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือถอดเมมเสียบผ่านตัว โอ ที จี เพื่อดูไฟล์ย้อนหลังผ่านมือถือก็ได้นะคะ วิธีการเปิดตัวกล้องนะคะ เราก็จะกดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณ สอง วิค่ะ จะมีไฟแสดงสถานะติดขึ้นมาแบบนี้นะคะ รอสักพักนะคะ ให้ไฟตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นสีแดงสลับน้ำเงินนะคะ แปลว่าตัวกล้องได้ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาให้เราเชื่อมแล้วนะคะ ตัวกล้องมี Wi-Fi ในตัวนะคะ ระยะหวังผลของการปล่อย Wi-Fi ต้องห่างจากมือถือไม่เกิน สาม เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกับมือถือกันนะคะ เราก็จะเข้าไปที่หน้าตั้งค่า Wi-Fi ของมือถือนะคะ สัญญาณ Wi-Fi กล้องชื่อ เอ ไอ นะคะ รอมือถือเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi กล้องสักครู่นะคะ ถ้าเป็น Android นะคะ ก็จะมีขึ้นให้กดรักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ให้กดรักษาการเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะคะ พอเชื่อมต่อแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อโดยไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ให้เราไปที่แอปค่ะ รุ่นนี้ใช้แอป เอช ดี Smart ไอ พี ซี นะคะ ตัวนี้ค่ะ พอเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวกล้องแล้วก็ให้กดเข้าไปที่แอปนะคะ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้กด Confirm นะคะ ให้เรากด Confirm ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการปรับแสงปรับความสว่างนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ใช้ปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ที่ตัวกล้องนะคะ ช่วยเพิ่มแสงสว่างเวลาเราใช้ถ่ายในที่ที่มีแสงน้อยนะคะ สามารถปิดเปิดได้ที่ตัวกล้องนะคะ แล้วก็ปิดเปิดผ่านแอปได้นะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ความคมชัดนะคะ เลือกได้สูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการบันทึกภาพนิ่งนะคะ นี่จะเป็นการบันทึกวิดีโอค่ะ ถ้าต้องการบันทึกเสียงด้วยนะคะ ให้กดรูปลำโพงได้เลยนะคะ ถ้ามือถืออยู่ใกล้กับตัวกล้องนะคะ หรือว่าเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องก็จะมีเสียงสะท้อนนะคะ ถ้าต้องการบันทึกนะคะ ต้องอยู่หน้าแอปตลอดเวลานะคะ ถ้าเรากดออกจากแอปนะคะ มันก็จะไม่บันทึกนะคะ หรือถ้าต้องการหยุดบันทึกให้กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตรงนี้ก็ใช้กับ กับภาพนะคะ กับหัว ถ้าเราต้องการดูภาพนะคะ แล้วก็วิดีโอที่บันทึกไว้ให้เข้ามาที่ไฟล์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพนิ่งนะคะ ที่เราบันทึกไว้ นี้จะเป็นวิดีโอค่ะ ถ้าต้องการดูออนไลน์นะคะ ต้องตั้งให้กล้องเกาะกับ Wi-Fi บ้านที่เป็น สองจุดสี่ จี หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ต Pocket Wi-Fi นะคะ จะสามารถดูออนไลน์ผ่าน สี่จี ของมือถือจากที่อื่นได้ค่ะ แต่ตัวกล้องกับเราเตอร์ต้องห่างกันไม่เกิน สาม เมตรนะคะ วิธีการตั้งค่าให้กล้องเกาะกับ Wi-Fi บ้านนะคะ แล้วก็เข้ามาที่รูปเฟืองค่ะ Device Setting ค่ะ Wi-Fi Config ค่ะ ให้เราเลือกชื่อสัญญาณ Wi-Fi ของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็น password ของสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ Confirm ค่ะ กด Confirm อีกทีนะคะ มันก็จะขึ้นว่า Reboot นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ มันก็จะกลับมาขึ้นออนไลน์แบบนี้นะคะ ถ้าเราตั้งให้กล้องเกาะกับ Wi-Fi บ้านได้สำเร็จนะคะ วิธีการสังเกตเราก็จะมาที่หน้าตั้งค่า Wi-Fi ของมือถือนะคะ สัญญาณ Wi-Fi กล้องที่ชื่อ เอ ไอ จะหายไปนะคะ ส่วนการตั้งค่าอื่นๆ ให้เข้าไปที่รูปเฟือง Device Setting ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อกล้องนะคะ เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะคะ Old Password รหัสผ่านเดิมของตัวกล้องจะเป็น แปด สี่ตัวนะคะ New Password แล้วก็ตั้งรหัสผ่านที่เราต้องการ แล้วก็ Confirm รหัสผ่านที่เราต้องการ แล้วกดโอเคได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าวิดีโอนะคะ เป็นการตั้งค่าการบันทึกลงเมมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นความจุของการ์ดหน่วยความจำนะคะ ตรงนี้จะเป็นความจุที่เหลือของการ์ดหน่วยความจำ แล้วก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะคะ เราสามารถเลือกความยาวต่อคลิปได้นะคะ ตรงนี้สามารถเลือกได้ถึง ยี่สิบ นาทีต่อคลิปนะคะ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งให้กล้องกับ Wi-Fi บ้านนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการซิงค์เวลากับมือถือนะคะ Camera Info นะคะ แตะเข้าไปก็จะเจอเกี่ยวกับข้อมูลกล้องนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ค่ะ คิว อาร์ Code อันนี้นะคะ เราสามารถนำมือถืออีกเครื่องหนึ่งมาสแกนนะคะ เพื่อดูภาพจากตัวกล้อง หรือส่งต่อ คิว อาร์ Code ให้กับมือถือที่ต้องการดูภาพจากตัวกล้องได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการลบกล้องออกจากตัวแอปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เมสเสจ นะคะ ที่เตือนการจับการเคลื่อนไหวนะคะ จะแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จแบตให้กับตัวกล้องนะคะ แล้วก็ถอด Memory Card นะคะ ออกมาดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอมกันนะคะ วิธีการดูไฟล์ย้อนหลังผ่านคอมนะคะ เราก็จะถอด Memory Card ออกจากตัวกล้องเสียบกับอะแดปเตอร์หรือ Card Reader แบบนี้นะคะ หรือถ้าต้องการดูไฟล์ย้อนหลังผ่านมือถือนะคะ ให้ถอด Memory Card เสียบกับตัว โอ ที จี ค่ะ ถ้าเราใส่เมมกล้องก็จะบันทึกลงเมมอัตโนมัตินะคะ กดเข้ามาที่ Record อันนี้จะเป็นวิดีโอที่กล้องบันทึกไว้นะคะ ให้ดับเบิลคลิกเข้ามาได้เลยค่ะ บันทึกได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีภาพจริงจากตัวกล้องมาให้ลูกค้าชมด้วยนะคะ วิธีการชาร์จแบตให้กับตัวกล้องนะคะ ก็จะมีสายชาร์จแบบนี้ไปให้นะคะ หัวนี้เราก็จะใช้ชาร์จกับตัวกล้องนะคะ แล้วก็หัว ยู เอส บี เราจะเสียบกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ power bank ที่มีช่องจ่ายไฟ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ค่ะ จับเวลาในการชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ไม่แนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้หรือชาร์จข้ามคืนค่ะ จะทำให้แบตเสื่อมง่ายนะคะ ระหว่างที่ชาร์จนะคะ ก็จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นไฟสีเขียวค่ะ ไม่แนะนำให้ชาร์จกับไฟบ้านหรือว่าไฟในรถนะคะ เพราะไฟแรงไปจะทำให้กล้องพังได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอท monzyshop หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด แปด สอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ